ที่จะรู้ได้ว่าที่ใดเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อย ไม่มีอะไรดียิ่งกว่าฟังเสียงราษฎร พระดำรัสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
เรื่องศูนย์ดำรงธรรมที่เรียกว่าสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับทั้งนี้ผมอยากให้ศูนย์ดำรงธรรมนะครับเป็นมากกว่าช่องทางติดต่อสื่อสาร ระหว่างพี่น้องประชาชนกับหน่วยงานภาครัฐเป็นวิวัฒนาการที่ดีที่รัฐบาลนี้และคสช.ให้ความสำคัญการเข้าถึงการสื่อสารกับประชาชนนะครับให้สามารถเข้าถึงการบริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จภายในจุดเดียวตามแนวทางประชารัฐและการบริการของหน่วยงานต่างๆนะครับนับตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นเวลา สอง ปีแล้วนะครับมีการใช้บริการทั้งในรูปแบบเบ็ดเสร็จณศูนย์บริการหรือใช้สำหรับการส่งต่อหรือในการที่เราจัดแบบหน่วยเคลื่อนที่เร็วได้แก้ปัญหาเกือบสามล้านรายนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ว่านั้นถูกคลี่คลายได้รับการแก้ไขมากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของความซับซ้อนที่มันเป็นมายาวนานนะครับมันต้องแก้หลายๆอย่างด้วยกันก็ขอเวลาสักหน่อยนะครับ
ศูนย์ดำรงธรรมเป็นศูนย์กลางในการบูรณาการความร่วมมือของส่วนราชการทุกกระทรวง ภายใต้การขับเคลื่อน เจ็ด ภารกิจหลัก รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ เป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service งานบริการรับและส่งต่อ บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษา รับเรื่องความต้องการและข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาปรับปรุงการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐ เป็นศูนย์รองรับการปฏิบัติเร่งด่วนของรัฐบาลบูรณาการทุกหน่วยงานในพื้นที่ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ซึ่งดำเนินการโดยชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธรเนี่ยการใช้บริการความรวดเร็วเจ้าหน้าที่เป็นกันเองยิ้มแย้มแจ่มใสก็ขอบคุณครับแทนประชาชนด้วยครับผม
ศูนย์ดำรงธรรมทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอได้ทำหน้าที่แก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่ และการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินเมื่อประชาชนประสบภัย นับตั้งแต่คสช.ได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมได้บริการทั้งเจ็ดภารกิจไปแล้วกว่า สามล้านเรื่อง
ศูนย์ดำรงธรรมนำสุข คลายทุกข์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง